สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับทีเด็ดสูงแรก by จ๊าบนะฮะวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์บอลนะฮะอีกหนึ่งคู่นะครับประจำค่ำคืนนี้นะครับในรายการยูโรปาลีกนะครับในรอบ 5 ทุ่ม 45 นาทีนะครับ ระหว่างทีมโมนาโกแล้วก็แทร็บซอนสปอร์นะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับส่วน คะแนนในรายการนี้นะฮะก็ฟอร์เรนซี่นะครับก็มี 6 คะแนนแทร็บซอนสปอร์มี 3 คะแนนนะครับโมนาโกก็มี 3 ส่วนเซเวนาซาเวดาเนี่ยยังไม่มีคะแนนนะครับ ก็ แทร็บซอนสปอร์เนี่ยก็ชนะ 1 เหมือนกันนะครับแพ้ 1 กับโมนาโกนะครับวันนี้ก็มี 3 คะแนนเท่ากันวันนี้ต้องมีการต้องการ 3 คะแนนทั้งคู่นะครับส่วนผลงาน ในลีกเองของโมนาโกนะฮะก็เพิ่งไปชนะน็องต์มา 4-1 นะครับแล้วก็ชนะแรงมา 3-0 แพ้นะฮะ วาเลนลอนซี่นะครับ 0-1 นะครับดูผลงานในลีกนะฮะโอ้ครึ่งแรก 3 ลูกแต่ว่าจะเป็นสกอร์ในครึ่งหลังนะครับส่วนใหญ่นะครับส่วนโมนาโกก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะฟอร์มดีอยู่ในลีกนะฮะ ส่วนแทร็บซอนสปอร์เนี่ยก็ เพิ่งไปชนะนะครับเคเซลิสปอร์นะฮะ 2-1 แล้วก็ชนะ กาเซียนเทปนะฮะ 3-2 แล้วก็ชนะเซเวนาซาเวตนะฮะ 2-1 โอ้โหมีครึ่งแรกทั้ง 3 นัดเลยนะครับ ส่วนตัวผู้เล่นบาดเจ็บเองนะครับก็ หมูบาดเจ็บเลยเยอะเลยทีเดียวสำหรับแทร็บซอนสปอร์นะครับมี ดูลัคคานโทคอสนะครับแล้วก็เอดินวิสกาเซอร์คานอาซานเคเลมเซนแล้วก็บูโนเปเล ลีฮานเกสดิกี้แล้วก็ ทาก้าอเล็กเดสนะฮะ ส่วนโมนาโกมีบาดเจ็บ1คนนะครับรูเบนอากิล่านะครับที่บาดเจ็บนะฮะแต่ว่าวันนี้จะเป็นอย่างไรในเรื่องของราคานะฮะ ในเรื่องของราคาเองเนี่ยก็ น่าจะเป็นฝั่งเจ้าบ้านนะครับอย่างโมนาโกต่อนะครับเพราะว่ามีความได้เปรียบในเรื่องของสนามนะฮะสนามความเป็นเจ้าบ้านกองเชียร์นะครับราคาน้ำก็สวยๆนะครับ 0.85 ถือว่าโอเคนะฮะราคาน้ำแบบนี้แล้วก็ฝั่งทีมเยือนอ่ะ 1.05 โอ้โหถ้าเกิน1ไปเนี่ย มีต้องลุ้นหน่อยหน่อยนะฮะแล้วก็ วันนี้คิดว่าโมนาโกน่าจะมีโอกาสชนะที่1ลูกดีไม่ดีอาจจะ2ลูกนะครับต้อง ดูตรงที่ราคาต่อนะครับส่วนราคาพูเองก็ 1.50 นะครับไหลลงด้วยนะฮะแล้วก็ 6.00 ไหลขึ้นอีกต่างหากฝั่งแท็บนะฮะแสดงว่าวันนี้นะครับโมนาโกน่าจะมีโอกาสชนะนะครับเป็นอย่างมาก ที่1ลูกหรือ2ลุ้นลูก2นะครับส่วนสูงต่ำเต็มเกมเองนะฮะก็ 2.75 ครับวันนี้ราคาน้ำนี่โอเคเลยนะครับ 0.84 แล้วก็ 1.06 แบบนี้นะฮะมีโอกาสสกอร์รวมวันนี้น่าจะเป็นที่3ลูกนะครับ 3 ลูกแล้วก็ลุ้นลูก 4 อาจจะมีลูก 4 ก็ได้นะครับ แต่ว่า สกอร์ที่คาดไว้นะฮะ ก็อยู่ที่ชนะที่ 2-0 นะครับ 2-0 2-1 แล้วก็ 3-1 นะครับ ดีไม่ดีอาจจะเป็น 3-0 ก็ได้นะฮะ แต่ว่าคิดว่าในครึ่งแรกนะครับ ครึ่งแรกน่าจะมีประตู อย่างน้อยๆ1ประตูในครึ่งแรกแล้วก็อาจจะมีลุ้นลูก 2 นะครับ ถ้าในครึ่งแรกมีแค่ลูกเดียว อาจจะมีครึ่งหลังนะครับ 2-3 ลูกลุ้นลูก 4 นะครับ ในเกมนี้นะฮะ ก็ต้องไปลุ้นนะครับในรอบ 3 ทุ่มเฮ้ย 5 ทุ่มสิฮะ 23:45 นาทีครับ โมนาโกแล้วก็แทร็บซอนสปอร์นะครับ แล้วก็ท่านใดนะฮะที่ยังไม่มีกลุ่ม VIP นะครับ หรือมีแล้วอยากมีเพิ่มนะฮะ ก็สามารถแอดไลน์ด้านล่างได้เลยนะครับ ในคอมเมนต์นะฮะ เพื่อรับทีเด็ดประจำทุกวันนะครับมีให้ตลอดทั้งวันนะครับ สามารถรับทีเด็ดได้อยู่ในกลุ่มนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ